โอเค ไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายนะ วันที่สิบหก วันที่สิบหกกุมภาหกสี่นะครับ ไทยบ่ายพิมพ์ได้เด่นเนี่ยห้า เด่นเน้นคือห้ากับเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ดเป็นห้าสาม ห้าสี่ ไม่เอาห้าสามไม่ใช่ ต้องเป็นห้าสี่ห้าห้า ห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วก็เจ็ดแปด เนาะอันนี้จะซ้ำ ขออนุญาตตัดออกไปเลย เพราะว่ามันซ้ำกับตัวข้างบนแล้วนะ นะครับ แล้วก็เจาะกันจะเป็นเจาะกัน เป็นหก หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดนะครับ อันนี้กันนะ กันนะครับ ร้อยมีศูนย์กับสอง ระวังตัวที่มันซ้ำๆกันระวัง มีกันด้วยกันเจ็ดสอง ถ้าเล่นบนอย่างเดียวยังไงก็ ถ้าซื้อหมดก็ไม่ไม่น่าอันตรายเนาะ ก็พอที่จะได้อยู่นะครับ ของพิมพ์เนี่ยเลขจะเข้าประมาณ สาม สองถึงสามรอบนะ ดูดีๆนะครับสำหรับคนที่ติดตามใหม่นะ ถ้าเล่นทั้งวันนะได้กำไรแล้วพิมพ์แนะนำให้หยุดนะครับ เดี๋ยวมันจะ หลุดไปรอบนึงเนาะ เพราะมันไม่มีใครเข้าตลอดแล้วหลุดตลอดนะครับ ยังไงก็ ขอให้แบบว่า ดูดีๆแล้วกันเนาะ ไทยบาทครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย